เอาแล้วก็สวัสดีเกมไหมครับเช่นเคยนะครับในเกมไหมครับเช่นกันคู่ส่วนนี้ผมก็มาเล่น Minecraft อีกแล้ว วันนี้ไม่ใช่ Roblox นะ วันนี้ไม่ Minecraft อีกแล้วยูซึ่งเราอยู่ mod Minecraft ไม่ใช่เอ้ย ทุย นี่อยู่ mod ไดโนเสาร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับตัวนี้ เย่ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่เล่นคนเดียวนะวันนี้ผู้ช่วยไม่มาหรอกเรา มาคนเดียวนะ <laughs> พูดไม่ออกเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ผู้ช่วยไม่มาครับเขาไปว่างอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นว่าวันนี้ก็ เลยคงจะมาเจอผมคนเดียวแหละนะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้บอกทุกคนว่า ผมจะสร้าง monster ตัวใหม่ ซึ่งมันเป็นอัปเดตใหม่ของ Minecraft นะ ผมอยากลองเวอร์ชันมันหน่อย ซึ่งผมก็ได้ไปปรับแก้ไขนี่แหละ ให้มันกลายเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วแหละ เพราะว่า ในนี้มันยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เลยอ่ะ อันนี้ ซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะทุกคน ของมันมีของใหม่แล้วแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ ซึ่งอัปเดตเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะประเด็นคือ ทุกคนจะจำแร่ไอ้อุ้ย แร่ด้วยได้ไหมแร่ทองแดงอะเมื่อก่อนมันใช้อะไรไม่ได้มันใช้อะไรไม่ค่อยได้หรอกใช้ได้แต่ไอ้นู่น ใช่ไหมมันก็ได้ทำได้แค่บล็อกกับไอ้ที่เราไฟฟ้าแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยนะ กับ slab อะไรเงี้ย คือทำไม่ได้แล้วแหละนี่ดีอัปเดตใหม่เลย ซึ่ง damage อ่ะผมบอกว่าแรงมากเลยนะพอๆกับดาบ diamond เลยซึ่งดาบ ก็พอๆกับดาบเหล็กเลยแหละแต่ว่าข้อดีของไอเนี่ยทองแดงมันอ่ะ มันหาง่ายนะ บอกเลยว่าหาง่ายโคตรๆเลยซึ่งผมก็ มีเป็นปึกมีเป็นกำเลยนะ แล้วก็ถ่านก็น้อยอยู่ดีแหละ เพราะว่าผมเคยเผาไว้นะไม่ได้ใช้เท่าไหร่หรอก ซึ่งผมก็ อยากจะไอ้นู่นมากเลย ยังไงอยากจะเสก monster แล้วนะ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมแต่ผมจะทำนะ แต่เห็นมัน ก็ ยังไม่ได้ยังไม่พิสูจน์เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้พิสูจน์เรื่อง นั้นเลยผมควรจะคาใจอย่างมาก แล้วทำไมผมทิ้งบล็อกมันเกิดอะไรขึ้น มาทอดมาได้ไงวะเนี่ย ทิ้งทอดเมื่อไหร่ ไม่มั่นใจมันก็มันจะเกิดไหมอ่ะมันต้องทำหัวสีทองป่ะ นั่นกะสิก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะ นี่ไง ในสุดมันก็มาแหละ เอาสวัสดีพวกซึ่งฉันจะใช้งานนาย อ๋อไม่ของอันนี้เหรอมันต้องเก็บนี้เหรอ เฮ้ยโย่สวัสดี ตัวเองหมุนว่ะ อ๋อจิมัดเอาไปพรามโอ้ย ไปทุยคอผมพังเลย ออติมัดอุนทิสมันพรามไพร คือนิ่งอ่ะไม่เก็บของให้ผมอ่ะ หรือว่าผมต้องเอาของเก็บนี่เองวะเนี่ยเอาไม่ว่าผมจัดของไงเดียเอาของใส่นี่ก่อนดูนะ ของผมก็ยิงไม่ได้ไอ้นู่นยิงไม่ค่อยจะไอ้นู่นเท่าไหร่ แล้วก็ล็อกกระลุงกระลังมากแล้วก็พื้นที่ว่างๆ นั่นแหละพวกฉันอยากให้นายเก็บของอย่าง ก็ไม่ว่านายคงเก็บเขาก็จะไหวนะ ก็อย่าลืมเก็บเยอะๆด้วยล่ะฉัน คาดหวังอยู่นะคาดหวังนะผมคาดหวัง นี่ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง อุ้ยอุ้ยมีการเผาด้วย เอาโก๊กโก๊กโอ้โอ้โอ้สไลด์สไลด์ ไหนดิ อุ้ยเปิดได้สองชั้นว่ะเอาว่ะ เอื้อมถึงด้วยว่ะมือสั้นนิดเดียวเอื้อมถึงว่ะ เอาหมุนหมุนเฮลิคอปเลยว่ะ ไม่ตีได้เนี่ยแต่ว่าไม่อยากตีเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวน้องเก็บ ซึ่งผมก็อยากทำสองตัวนะเรียกว่าถ้าเราทำสองตัวมันจะเป็นไอ้บล็อกมันจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้น ไอ้ก็ไอ้เนี่ย ซึ่งผมไม่แน่ใจหรอกว่ามันทำไมมัน ถึง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ป้าเนาะพี่เก่งเกินดูมันทำดิเก่งเกินไปแล้ว ดูดิ ของ จัดกันเรียง ก็อย่างวะ มันบาปแบบเงี้ย bro <laughs> ซิ bro bro อะไรวะเนี่ย เองทำอะไรเล่นอะไรไปทาสเหรอ มันถือว่าเนี่ยเป็นไรอ่ะเดี๋ยวบอกว่าของมันน่ว เออว่ะม็อกไม้ที่บอกว่า มีที่เก็บยัง อันนี้คือไม่เปิดนะมันไม่